เอาละก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะนี่ผม Star Zea Channal แล้วผมจะมาเล่นเกม Monster Hunter Double Cross กันนั่นเองนะ ก็มาครับเป็น part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจำชื่อ part เท่าไหร่ <laughs> จำเลขจำเลขอะไรดี เป็น part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้กันนะ เออไป part นี้จะไปล่าตัวอะไรกัน แบบรวดเร็วเลยกันนะ อ่าไหนวะ quest พรุ่งนี้ล่าไปแล้วล่าไปแล้วนี่อะไรเป็นตัวนี้เนาะ โอเคไหนขอดูหน่อยสิ ตีตัวนี้เสร็จก็จะเหลือเคโซให้ตีตัวหนึ่งแล้วก็ลากอมบิใช่ไหมเฮ้ยลากอมบิมาไวยังวะ เออ <laughs> ลากอมบิมาค่อนข้างไวเลยฮะ ผมขอไปดูที่อาวุธหน่อยแล้วกันนะ เผื่อว่ามันจะมีอาวุธดีๆผมใช้หน่อย โอเค มา Great Sword อืม ไม่มีอะไรดี Long Sword อืม ไม่มีเหมือนกัน Dual Blade เอ้ย ดาบโล่ Sword Shield ผมไม่น่าจะได้เล่นอะ Dual Blade ผมไม่อยากเล่นเท่าไหร่ คือผมเล่นให้ท่านผู้ชมดูแล้วไง เอ้ยทำไมเป็นนวมเลยวะเนี่ย <laughs> นวมลากอมบี <laughs> อะไรวะเนี่ย ใช้หนังลากอมบีสี่อันแล้วก็ไอวี่โคตรฮาเลยมาเป็นนวมอ่ะ อันนี้เป็นค้อนเนาะ ผมอยากเล่นอาวุธใหม่บ้างอ่ะ ไม่ได้อยากเล่น lance มากเลย โอ้โห lance ทำไมเป็นอย่างงี้วะ ค่อนข้างเท่นะเนี่ย ดูดิ เป็นไปได้ผมอยากเล่น lance นะ แต่ว่ามันต้องเป็นความคมสีเขียวมันถึงจะเก่ง lance เนี่ย เออ lance ก็คือหอกโล่แหละครับ อ่ะนี่ความคมสีเขียวแล้ว อัพอีกก็เอามาเลยดีไหม อืม อัพอีก อันนี้คือผมไม่ได้ฟาร์มของมาเผื่ออัพอะไรเนี่ยเว้ย ผมแบบ <laughs> กดมาเลยอ่ะ เออ ยังอัพได้อยู่ โอ้ Dragonite Ore นี่ผมไม่มีแล้ว มันต้องใช้ มันต้องใช้เป็นแร่ที่ค่อนข้างหายากนะ งั้นผมอัพเกาะก่อนแล้วกันนะ เกาะก็ใช้พวก Armor Sapphire อัพมาเลย อัพมา โอเค เกาะผมก็เป็นสองหมดแล้ว พลังป้องกันยี่สิบสองหมดเลย ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนอาวุธหน่อยแล้วกัน ใช่ เดี๋ยวอาวุธมันซ้ำซากเกินนะครับ เราต้องเปลี่ยนหน่อย ใช่ ผมจะพยายามเล่นให้หลากหลายเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้าถามว่าการแลนเล่นสายกระโดดดี แล้วแลนเล่นสายไหนดีกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมจะเล่นสายปกติแล้วกัน แลนเนี่ย แลนช์ มันต้องเรียกว่าแลนช์มากกว่า เรียกว่าแลนมันแปลกๆอะแลนแลนแลนธรรมดามันแปลกๆเนาะ อ่า เอานี่แล้วกัน แล้วก็ Shield Assault มา นี่ เป็นแบบหอกโล่เลยนะครับ เป็นหอกโล่ที่ทำมาจากเหล็กเลย เออโคตรเท่เลย แล้วก็แมวผมก็ยังใส่เกาะสลับกันเหมือนเดิม ไม่ช่างมันเลยขี้เกียจเปลี่ยนให้ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงอยากเอาไอ้แลนช์มาสู้กับไอ้ตัวนี้แล้วก็ผมต้องบอกเลยว่า ไอ้ตัวที่มัน hitbox หนาๆแบบเนี้ยเล่นแลนช์โคตรสนุกเลย ใช่ แบบพุ่งไถอ่ะเออพุ่งไถโคตรโคตรสนุกอ่ะ ไปครับ แต่ว่าผมเนี่ยต้องปรับตัวนิดนึงเพราะ ผมเล่นแลนล่าสุดก็ใน Portable Third อ่ะ มันอาจจะมีท่าใหม่เปลี่ยนไปนิดนึง นะก็ยังอยู่ในโซนทะเลทรายเหมือนเดิมนะครับนะยังไม่ไปที่ไหนไกล นะผมลืมกินข้าวแล้วตอนแรกว่าจะกินข้าวแล้วก็ลืมเยี่ยมไปเลย Easy Barrel Bomb Sonic Bomb เอาไว้ใช้ทำอะไรผมลืมแล้วมันต้องใช้จังหวะไหน จำไม่ได้ไม่ได้เล่นนานแล้ว ผมสู้บอสไอ้ตัวนี้ล่าสุดตอนไหนวะ โอ้โหโคตรโคตรนานเลย เออ ไม่ใช่ในภาค Portable Third นะอันนั้นมันยาวเกินเนี่ยผมเอาของไปเก็บปะวะ น่าจะเตรียมของใหม่อยู่ใช่ไหม เออไม่ได้เก็บแล้วก็ไม่ได้เตรียมใหม่ Potion Mega Potion ห้าน่าจะพอแหละ คุณเห็นนี่ไหมมันจะเป็นไอเนี่ย ให้เราตีเว้ยเออมันจะเป็นที่ที่ไอปลาทะเลทรายตัวนี้จะมามุดอยู่ ก็จริงสามารถคลิกเอาก็ได้นะแต่ว่าปุ่ม L ผมมันบังตรงคลิกอยู่อะเห็นไหม มันจะมีไอคลิกอยู่บริเวณขวาขวาบนอะแต่ว่าไอปุ่ม R บัง เออแล้วก็ผมจะถามท่านผู้ชมหน่อยนะครับนะว่าระหว่างอ่า โปเกมอน อ่าโปเกมอนไอ้มัน Black and White อ่ะเออโปเกมอน Black and White กับ อะไรนะอีกเกมหนึ่งก็ Black and White กับไอ้ Sun คุณผู้ชมจะดูอะไรหลังจากไอ้ซีรีส์โปเกมอนนี้จบไปเพราะว่าผมมีสองเกมที่จะเล่นก็คือ Sun กับ Black White เนาะ Black White นี่ไม่ใช่ Black White ธรรมดานะเป็น Bone White ไม่ใช่ Bone White Bone Black Bone White แหละเออผมจะเล่นภาค Bone White อ่ะ นี่มันอยู่ตรงนี้ แทงอุ้ย <coughs> ผมแทงไม่โดน ตอนแรกผมแทงไม่โดน เยี่ยมไปเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อืมกินยาแป๊บนึง แน่จริงก็ขึ้นมาสิ อ่า ไหนลองวิ่งแล้วกดไอ้นี่สิ ถ้าเรากดตั้งการแล้วก็กดไอ้นี่ครับมันจะเป็นการพุ่งไปไถเลยนี่อย่างนี้เลยโอ้โห ผมว่ามันดีกว่าภาค Portable Third ด้วยซ้ำไปเออ โมเดลอ่ะ นี่ครับพุ่งมาแทง แทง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 รัวแทงรัว โอเค อุ้ยมันกระโดดได้เหรอเมื่อกี้ คือถ้าเราพุ่งแทงแล้วกระโดดด้วย อันนี้ชาร์จครับชาร์จชาร์จแทงโอ้ไม่โดน ชิวแอสเซลคืออะไร โอ้โหพุ่งโลกระแทกโอ้โห โอ้อย่างชอบเลยท่าโอ้โหท่ามันที่จัดเลยแล้วเราดูอีกท่าหนึ่งมันเขียนว่าเจ็บเจ็บอะไรสักอย่างไม่ได้เป็นการแทงคล้ายๆกับ Poison Jab ใช่ พุ่งไปแล้วจึกจึก หนูอย่างมันเลยอะไรวะ ผมไม่คิดว่ากะแลนซ์ธรรมดาจะเล่นมันขนาดนี้เออผมจำได้ฮะ ตอนนี้มันพุ่งเราต้องตั้งระเบิด ใช่ตอนนี้มันพุ่งยามากัดอะแล้วต้องตั้งระเบิดด้วย เอาหอกแทงไปหอกฟาดไป แทงแทงลูกตามัน โอ้ยตามันไม่ดีตรงนั้นเว้ย อ่าถ้ามาก็ลูแอสเซล ชิวแอสเซลดิไม่ใช่ลูแอสเซลผมจะพูดอังกฤษกับภาษาไทยปนกันไม่ได้นะเว้ย ชื่อท่ามันเลยเปลี่ยนกลายเป็นโลแอสเซลอ่ะ เอ้ยแลนภาคนี้ก็เล่นสนุกนะผมไม่ได้เล่นแลนนานแล้วด้วย เว้ย ตั้งระเบิดไหม อืมตั้งระเบิด อย่าบอกนะว่าจะหนี พุ่งมาอย่างนี้พุ่งมากินระเบิดเนี่ยลองให้มันพุ่งมาครับมันกินระเบิด เอาเยี่ยมมันพ่นไฟ เรียบร้อยครับเสียระเบิดฟรี โดนโล่แอสเซลไปซะชิวแอสเซลเรียบร้อยพุ่งไปทางไหนไม่รู้ อ๋อถ้าเรากด X ตอนมันยังพุ่งอยู่เนี่ยมันจะเป็นการเอารถ ไอ้นั่นกระแทกด้วย พุ่งอย่างนี้เลยกัน นี่ไง แทงแทงแทง แทงโคตรมัน <laughs> เอ้ยเล่นเล่นแลนนะโคตรมันเลยผู้ชมต้องไปลองเล่นกันนะ ชิวแอดเซล เรียบร้อยไปทางไหนก็ไม่รู้ แล้วมันไม่เสีย stamina เลยนะถ้าชิวแอดเซลเนี่ย แทงแทงแทงรัวแทงรัวโอ้นี่แหละโคตรมันเนี่ยแหละที่ผมตามหาอยู่เนี่ยช็อตแบบนี้แหละ <laughs> เนี่ยผมเห็นเขาผมชอบเห็นเอ่อคนเล่น Monster Hunter แล้วเล่นกะเล่นแลนเนี่ยใน YouTube อ่ะ YouTube Short อ่ะ มันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเล่นอาวุธชิ้นเนี้ย นี่ไงท่ามาแล้วท่ามาแล้ว โอ้โหเป็นการแทงแบบรุนแรงนะครับดูที่ทำไมเท่าไหร่ สิบเจ็ดเหรอ <laughs> อะไรวะผมว่าไม่น่าใช่ ตั้งระเบิดสิ เรียบร้อยเมื่อกี้ระเบิดไปแล้ว ใช่ไหม โอเคให้เราเก็บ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 ดาบแล้วก็กด A แล้วก็หมุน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 แล้วกด X รัวๆวะจะไม่ได้กด X รัวๆกด X รัวๆไม่รู้ผมทำทั้งสองอย่างเลย ไม่ไม่ใช่ว่ากดไหนวะผมลืม เรียบร้อยครับ เมื่อคุณลืมว่าต้องกดปุ่มอะไร ก็ไปดูในคลิป Portable Third เอาละกัน ผมน่าจะจำได้เดี๋ยว Portable Third อะโอ้ยตัวนี้มึงอาจทำให้ฉันเสียหน้า คิวแอดเซลโอ้ย มันทำอะไรวะเมื่อกี้ ปาไล่ไล่แทงมัน จะหนีไปไหน คุณเห็นไอ้สีชมพูตรงบริเวณข้างๆมันไหม นั่นแหละคือจุดอ่อนของมันเว้ยเว้ย ผมต้องปาเพนบอลใส่มันก่อน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมัน <laughs> มันเดี๋ยวมันมุดหนีผมไม่เห็นแน่ๆ ถ้ามันมุดหนีโอเคครับ ตั้งการ์ดแล้วก็จังหวะนี้แหละ แทงรัวๆเลย มันจะหนีแล้ว โอ้ย ผมวิ่งตามไม่ทัน ช่างมัน เก็บอาวุธแล้วก็วิ่งตามไป โอ้ stamina ลดโคตรไวเลย มา กินเนื้อเพิ่ม stamina เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าผมน่าจะต้องเอาเนื้อมาเผื่อไว้ด้วยแหละ อืม ถ้า stamina จะลดไวขนาดนี้ ไม่ก็เก็บข้าวมาก่อนแทง แทง แทง ชิวแอดเซลลูกกระแทกเลย โอ้ย เมื่อกี้มันไปโดนเนินเนี่ย มันพุ่งเป็นไปโดนเนิน มันกระโดดให้ เมื่อกี้เห็นไหม เออ พุ่งแทง แทง ทะยาน แทง รัวๆ โอ้โคตรโหด เป็นไง ชิวแอดเซลอุ้ย ไม่โดนด้วยเมื่อกี้ หรือว่าถ้าชิวแอดเซลมันจะ protect มันจะป้องกันให้เลยวะ ไม่ใช่ protect ดิ protect กับโปเกมอนแล้ว ในศัพท์ของมอนฮัน ถ้า ถ้ามันไม่เรียกว่า protect นะ มันต้องเรียกว่าบล็อก ใช่ ไม่ก็เคาน์เตอร์ เราวิ่งออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็แทง แทง นี่ครับ แล้วแทงที่จุด จุดอ่อนมันครับ แทงอีกรอบ อือหือ เมื่อกี้มันเป็นเนิน ผมเลยกระโดดเห็นไหม นี่ โดดแทงเนี่ย โคตรเท่ <laughs> โอ้ยโดน เฮ้ย ผมว่าผมไม่ให้หมอเล่นกับการแลนนะ เออ โอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย ผมอยากโดดแทงอะ อยากโดน อยากลอง อยากลองขี่มันดูมันจะเป็นไง อืม นี่เลยเรียบร้อยครับ ได้ขี่แล้ว มันดิ้นให้กด R ค้างครับถ้ามันดิ้นให้กด R ค้างไว้ R ค้างไว้ มันเลิกดิ้นปุ๊บให้กด A X รัวๆ X รัวๆแทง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  หลอดเต็มปุ๊บมันจะล้ม ล้มผมก็แทงรัวๆแทงรัวๆเลยกด skill ดินี่ไงเป็นไงโหโคตรโหด ปาเบ็ดอีกรอบ เรียบร้อยครับไม่ต้องกด A แหละ ไม่รู้ว่าผมกด A ก็หมุนจอยรัวๆพร้อมกันอ่ะ เมื่อกี้ skill ไม่โดนด้วยเยี่ยมไปเลย ช่างมัน นี่ไง นี่ไงนี่ไง แทงรัวๆครับแทงรัวๆตัวนี้โดนหนักเลย ผมแทงอากาศแล้วว่าเมื่อกี้ เออแทงโดนอากาศโดน stun น่ะ อ่ะเก็บไปที่มา ถ้าเราได้เล็บของมันเราสามารถเอาไปทำให้ได้ด้วยเว้ยดูโอเบดได้ด้วยแต่ว่าผมไม่น่าได้ทำหรอก เพราะ ผมอยากลองเล่นอาวุธอะไรใหม่ๆหน่อยเพราะผมเล่นดูโอเบดบ่อยแล้ว ใช่แต่ว่าไม่ได้ให้ท่านผู้ชมดูพวกนั่นแหละ จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน หนีแล้วเยี่ยมไปเลย โคตรมัน ผมไม่นึกเลยว่าแลนซ์ภาคนี้จะสนุกขนาดนี้ แทงแทง แทง แล้วก็พุ่งพุ่งทะยานเลยพุ่งทะยานเลยโอ้โหโคตรเอาอะโคตรมัน โอ้ย โดน จนมันพ่นทรายใส่ เอากินผิยาผิดอันน่าเยี่ยมไปเลย ผมว่าผมจะกินยาไงเมื่อกี้โคดิ้งมันอยู่ข้างๆพอดี ถือว่าไม่เท่าไหร่ครับตัวนี้ พ่นทรายเหรอ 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 โอ้ยกัดไม่ทัน บล็อกไม่ทันเมื่อกี้ เสียดายถ้าบล็อกทันนี่เทเลย เอ้ยถ้าเมื่อกี้ผมโดดโดนจะเป็นไงวะ โอ้ยเป็นไงเขาบล็อกทันบล็อกทัน โอเคมันจะหนีอีกรอบแล้วมันจะหนีอีกรอบแล้วเมื่อกี้จะเลอแต่ว่าไม่เลออะไรของผมเนี่ยเมื่อกี้ผมจะเลอแต่ว่าผมไม่เลอ <laughs> แป๊บตามไปยังไม่หนี แต่ว่าสำหรับผมนะถ้าอิงตามหลักนะไอตัวเนี้ยควรเกาะหนาที่สุด หมายถึงตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยเออ มันควรเป็นตัวตัวที่เกาะหนาที่สุดแล้ว เอ้าเมื่อกี้กัดไม่โดนเฉยอะไรวะ แล้วถือว่า skill มันมาเร็วมากครับโลเอ่อ Shield Assault เนี่ยถือว่ามาเร็วมากผมชอบ โอเค แทง เอ้ยพุ่งสวนเลยเมื่อกี้ <laughs> เราจะพุ่งใส่ให้มันพุ่งสวนเลย โอ้ย เฮ้ยหลบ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 เรียบร้อยล้ม แทง แทง โลแอสเซาเรียบร้อยหลบไปแล้ว มุดดินหนีไปแล้ว แทงแทง แทง แทงแมวตัวเองเมื่อกี้ โอเคกันทัน จะพุ่งมาอีกแล้ว จะพุ่งอีกรอบ <laughs> มันจะหมุนตัวพุ่งอีกรอบเลย ผมดูท่ามันออกไอ้ตัวนี้ผมสู้ไหว ผมสู้บ่อยนี่หมายถึงสู้ในภาค Portable Third นะเออ เรียบร้อยครับมันเจ็บ ไม่ดิผมต้องเรียกว่าผมเจอมันในภาค Portable Third แล้วผมแบบจำวิธีสู้กับมันได้มากกว่า ไม่งั้นมูหนีไปแล้ว มันน่าจะไปโซนสามนะครับแบบนี้ใช่ ถ้ามันไปทางทะเลนี่คือไปโซนสามเลย เพราะไอโซนสามมันจะมีทางที่มันติดกับทะเลใช่ไหมมันก็จะน่ามันจะน่าไว้ทุยลิ้นพัน มันน่าจะว่ายน้ำทางนั้นแหละเออ ไปครับ ได้อีกด้วยมันไปทางสาม แป๊บดักมันกันไปดักมัน เป็นไป เป็นทางนี้ มันน่าจะหลับอยู่ตอนนี้นะครับนะ เราก็ไปกดท่าไอ้ cross call jab ป่ะ แล้วมันมี I ด้วยแสดงมันต้องมี I I ก็คือระดับสอง I I I คือระดับสาม มันคือเลขโรมันเว้ยไอตัว I เนี่ยเออมันจะมี V มี X อะไรอีกไม่รู้มากมาย มันไปทางไว้ ไม่เป็นไรมันยิงได้เหมือนกัน มามันหลับอยู่ครับตอนนี้ มาประมาณเนี้ย สามสองหนึ่ง นี่ไง damage แค่นี้ดิสิบหกเนี่ย เมื่อกี้โดดแทงอีกรอบครับ แอดเซล โลแอดเซลเป็นไงเมื่อกี้ sub quest เสร็จเลยอะ อะไรแตก นี่แทงรัวๆ แทง แทงที่เหงือกของมัน ชิวแอดเซล รัวๆบอกเลยผมผมจัดรัวๆเออติดมุมแบบนี้รัวๆเลย นั่นไงผมว่าอะไรแบบนี้แน่พ่นทราย เรียบร้อยครับไม่ทันแบบนี้เออโดนเต็มๆ เฮ้ยมันหนาวะหรือว่า หรือว่ามันตีเบาวะ เดี๋ยวขอลอง Easy Sonic Bomb แล้วกันไม่ไม่ยังไม่ได้ใช้เลย เรียบร้อยมันกดอยู่ วิ่งอ้อมมา แทงแทงแทงโอ้ยเรียบร้อยครับโดนสถานะอุ้ยแรงวะ เลือดหายเลยอะ สถานะนี้จะทำให้ stamina ลดเร็วขึ้นหรือว่าเพิ่มช้าวะไม่ต้องกันกินนันเบอรี่แก้ได้ โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำท่าอะไรวะเนี่ย ไอ้ตรงนั้นมันยังไม่แตกเลยนี่หว่าแล้วอะไรคือ sub quest วะ Shield Assault อืมเรียบร้อยครับโดน Shield Assault แตก <laughs> เป็นไงเฮ้ยมันมันมันเล่นมันอยู่นะ Lance เนี่ยแต่ว่าข้อเสียคือมันเบา ทั้งนี้ผมอัพจน damage มันร้อยเลยใช่ป่ะหรือมันเกือบร้อยวะไม่รู้เหมือนกัน โอเคได้หนังกันมา ได้กระดองกันมา shell กระดอง แล้วก็อะไรอีกในหนังอีกรอบโอ้โห ได้แต่หนังไง เฮ้ยมันเล่นสนุกนะ Lance เนี่ยแต่ว่ามันเบาไปหน่อยผมว่า คือมัน damage มันเบาเกินเว้ย คือถ้ามันแรงกว่านี้ได้อีกนิดนึงคือมันโหดแล้วอะเนี่ย แทงแทงแทง ไอ้ถ้าถ้าคุณเห็นนะ skill มันโคตรเบาเลยมันเข้าแค่สิบหกเอง แล้วไอ้ท่าถลายเนี่ยไอ้ท่าสไลด์เนี่ยมันก็ค่อนข้างเบาเช่นกัน แต่ว่ามันเล่นมันดีใช่ ถ้าเรากด A เนี่ยจะเป็นการแทงแทงเสยนะครับใช่ แต่ถ้าเรากด X จะเป็นการแทงตรงแต่ว่าผมไม่ค่อยได้แทงเสยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเตี้ย <laughs> ใช่ตัวนี้มันมุดแต่ดิน ผมเลยไม่ค่อยได้แทงเสยเท่าไหร่ผมเลยแทงแต่แทงตรงอ่ะเออ อืมถือว่าสนุกใช้ได้ตัวนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับผมนึกว่า part นี้จะไม่ค่อยนานสู้บอสประมาณสิบห้าที อ่าเก็บของเก็บของ แล้วก็ได้เล็บมันมาด้วยใช่ โอ้ได้เล็บมันอีกอันด้วยเออเยี่ยมเลย โอ้ได้ของเยอะว่ะ เก็บมาเก็บมา ดังภาคนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะเพราะว่าฟาร์มเมลมันไม่เหมือนกับภาคเบอร์เบอร์เตอร์อะเออ อืมโอเค งั้นผมว่า part นี้ก็น่าจะเท่านี้แหละนะเพราะเดี๋ยวมันยาวเกินไปมันยี่สิบนาทีแล้วโอเค มันเป็น part แรกของมอนฮันภาคนี้นะที่มันยี่สิบนาทีเนี่ยโอเคงั้น part นี้ก็เท่านี้แล้วกันครับนะเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับนะ bye bye เดี๋ยว part หน้าต้องเล่นอ่า part หน้าต้องเล่นเกรซอนจริงนะเออเดี๋ยว part หน้าเล่นเกรซอนจริงอะ